กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะมากันในช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดยกระชายขาวตาบีจีนะคะบำรุงสุขภาพของคุณค่ะที่ร่างกายอ่อนแอเป็นหวัดบ่อยอุ้เมื่อคืนฝนตกหนักมาก
ครับ
ขับรถมาตกตลอดทางบ้านลันน้ำท่วมใช่ไหมลูก แล้วท่วมนานไหม อ่ะนะต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยเมื่อคืนก็อัดยาไปเยอะเลยทีเดียวนะเพราะว่าต้องตากฝนนะคุณผู้ชมนะฮะกระชายขาวตาบีจีมีวิตามินซีสูงด้วยวิตามินซีมาจากไหนมะขามป้อมเองคุณผู้ชมนะฮะใส่เข้าไปนะฮะบรรเทาหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอต้องกระชายขาวตาบีจ
ครับวันนี้เลยนะครับหนึ่งกระปุกสามสิบแคปซูลด้วยกันครับกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยห้ากระปุกราคาพิเศษเหลือเพียงแค่
ี
หนึ่งพัน บาทเท่านั้นใครสนใจรีบโทรเลยเบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หกนะครับอยู่ที่แลสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ โค้ดมุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
อ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงค่ะ
มาในช่วงนี้นะครับไปดูภาพล่าสุดใหม่ดาวิกาน้ำหนักเพิ่มขึ้นห้ากิโลกรัมแล้วนะครับ
เออ
คนแห่ชมว่ามีน้ำมีนวลขึ้นนั่นเองนะครับโดยนางเอกสาวใหม่ดาวิกาครับได้มีการโพสต์บอกเหตุผลว่าที่ผอมลงมากเนี่ยเพราะว่าทำการรีดหุ่นให้ผอมบางนะเพื่อให้สมบทบาทของตัวละครที่เธอได้รับนะครับในขณะที่ใหม่ดาวิกาเองก็เคยได้มีการเผยความรู้สึกว่าไม่ได้คิดว่าร่างกายจะต้องผอมบางหรือว่าอะไรหรือว่าจิตใจพังแค่ไหนเราแค่อยากทำหน้าที่นักแสดงให้เต็มที่ที่สุดนะครับ
แต่สวยขึ้นนะ
โดยก่อนหน้านี้นะฮะไม่นานในสาวใหม่ได้ออกมาอวดภาพในลุคสวยสดใสเปล่งปลั่งยิ่งกว่าเดิมพร้อมบอกว่าน้ำหนักขึ้นมาห้ากิโลนะครับ
ค่ะ
อัปเดตล่าสุดนางเอกใหม่ดาวิกาเองเนี่ยนะฮะก็ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองลงใน ไอ จี นะครับบอกเป็นภาพเซตใหม่ที่หลายคนต่างคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าเออดูแลเธอมีน้ำมีนวลขึ้นเนาะสวยมากแม้กระทั่งผู้จัดการอย่างก้าวน้ำพราวเองก็ยังเข้าไปคอมเมนต์แซวว่าสาวอวบแล้วหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ท่ามกลางแฟนๆครับก็ไปแสดงความคิดเห็นชื่นชมในความสวยปังของสาวใหม่กันมากมายผมบอกว่าพี่ใหม่เริ่มมีน้ำมีนวลแล้วนะบางคนบอกแบบนี้ดูแบบสวยขึ้นมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วสวยมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะ
นะฮะ เออห้ากิโลแต่ดูมันไม่ขึ้นเลยเนาะก็ยังดูผอมอยู่เหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอ้าวมาดูต้าเหนิงมาดีกว่านะครับชินแล้วเจเจขี้ลืมไม่หวั่นกระทบความสัมพันธ์นะฮะก็ถือได้ว่างานนี้เนี่ยเพิ่งจะผ่านวันคล้ายวันเกิดมาไม่นานของพระเอกหนุ่มอย่างเจเจนะฮะกฤษณภูมิเองด้านหวานใจอย่างต้าเหนิงนะครับก็ให้ของขวัญอะไรนั้นเนี่ยก็แจงคลิปเก่าที่ถูกขุดเรื่องที่แฟนสาวชอบบ่นนะฮะโดยทั้งคู่นะครับควงกันออกงานพร้อมบอกว่าวันเกิดเจเจที่ผ่านมาผมทำงานแล้วก็ไม่มีย้อนหลังอะไรไม่น้อยใจปกติไม่ได้ซีเรียสซีเรียสเรื่องวันสำคัญถ้าว่างก็จะไปกินข้าวด้วยกันไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรเลยนะฮะ
ค่ะ
แจงคลิปเก่าที่คนกลับมาแชร์ที่ต้าเหนิงออกมาบ่นว่าเจเจขี้ลืมเรื่องเดิมนะครับเจเจยอมรับว่าตนเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะมันเป็นนิสัยอันไหนแก้ได้ก็แก้แก้แต่ก็แก้ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะแต่อะไรแก้ได้ก็แก้ไปนะฮะแต่ก็เชิญเรื่องอื่นไปเรื่องของการขี้ลืมนะฮะ
ค่ะ ไม่เหมือนอีโอมอีโอมนี่แก้อย่างเดียว
ก็ทำผิดก็แก้เสมอนะ
แก้ผ้า
ไม่เคยมีการแบบว่าปล่อยให้ตัวเองทิ้งไว้นาน
มึงอะแก้ผ้าเขาว่าแก้นิสัย
ต้าเหนิง ต้าเหนิงก็เลยบอกชินแล้วเพราะว่าเข้าใจความเป็นตัวของเจเจนะครับตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วเรื่องนั้นก็คือพูดไม่ได้เจเจก็เลยเปรยหลังว่าเออเขาเริ่มไม่บ่นและเริ่มเงียบก็เลยน่ากลัวกว่าเดิมนะครับแล้วก็ไม่รู้ตัวเดี๋ยวเขาก็หายเองงานปลายปีก็เดี๋ยวมีงานเพลงก็รอดูแล้วกันว่า
ค่ะ
plan ของงานเพลงจะมาในลักษณะไหนนั่นเองนะคร
ค่ะนะคะ
ับ อันนี้ก็เป็นความรักของเจเจแล้วก็ต้าเหนิงไปนะครับ
ตาเหนิง
ปิดท้ายวันนี้ไปดูหนูรัตน์ดีกว่านะฮะ
อืม
สับมากเลยรอบตอบคำถามนะครับน้ำไหลไฟดับนะฮะมงเท่านั้นที่ต้องเป็นของหนูรัตน์นะฮะทำเอาเวทีมิสฟ้าบุญเลิศเป็นกระแสมากๆในตอนนี้หลังจากที่มีคลิปนะฮะนี่เลยเปิดการแข่งขันของภาคอีสานครับ
อ๋อเหรอ
โดยหนูรัตน์ได้ออกมาเต้นสับๆโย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 จนคนตะลึงนะครับในงานนี้หลังจากนั้นรอบตอบคำถามเองหนูรัตน์ก็ตอบคำถามแบบเฮสนั่นจนคลิปนั้นถูกแชร์เป็นไวรัลนะฮะของกรรมการเนี่ยเขาบอกว่าเออ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีคำถามนะบอกว่า
เออ
หนูรัตน์ว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างไหม แล้วหนูรัตน์ตอบว่ายังไงรู้ไหมอ่ะเราไปฟังสิว่าหนูรัตน์ตอบว่าไงเปิดดังๆเลยค่ะ
เออ
หนูรัตว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างไหม
ได้ทุกบาทค่ะ
เงิน อ่ะไอทีนะหนูรัตว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างไหมคะ
ได้ทุกบาทเลยค่ะ
หนูรัตเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยค่ะ
อันนี้ตอบคำถามเหรอ
หนูรัตรู้จักอำนาจไหม
อำนาจค่ะ
อำนาจคืออะไร
ทำหน้าคือว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะทำดีได้ถ้าคุณเนินปัญหายากหาไกลเนินต้องเก็บไว้ให้ เก็บไว้ให้มีครอบครัวแล้วก็สร้างบ้านสร้างเงินแล้วก็มีความสุขให้เราจะไม่ได้ลำบากไม่จะได้ไม่จนขอบคุณค่ะ
เออนะฮะก็เป็นคลิปหนูรัตน์ตอบคำถามไปนะฮะหนึ่งก็คือแบบหูเขาไม่ค่อยได้ยินด้วย
อ๋อ
หูเขาไม่ค่อยได้ยินเขาต้องใส่เครื่องตลอด
หน้าเหมือนมึงนะ
ก็เหมือนแม่เหมือนกันนะหนูรัตน์เหมือนอยู่
ไม่เหมือนอุ้ยทำไมทำไมทำไมผู้ชายจิกกัดกูตลอดเวลาเลยอ่ะ
เหมือน ก็เหมือนอะ
จิกแบบหน้าเหมือนแน่เหมือนกันนะอย่างเงี้ย
แล้วก็เหมือนเหมือนกันเหมือนเราก็ต้องเหมือนแม่อะสิ
โอ้ ทำไมมันออกสาวขึ้นมาทุกวันแล้วล่ะมึงอ่ะ
<laughs> ก็เหมือน
มีคนเขา
อะไรอะ
คาดหวังกับมึงเยอะนะว่าให้จะให้มึงเป็นผัวแล้วมึงจิกขนาดเนี้ยมันจะเป็นไม่ได้นะอุ้ม
เคยได้ยินคำว่าคาดหวังอย่าคาดหวังเพราะถ้าคาดหวังมันจะผิดหวังเอออย่าไปคาดหวังเออ
ว่า ก็วันนั้นนะที่มูลไลท์เขาถามกูเต็มเลย ไม่เอาน้องโอมมาด้วย
วู้
แล้วเป็นกระเทยตัวโตๆอ่ะ
อืม
ไม่เอาโอมมาด้วยนะแม่
ยังไม่เคยไปเลยแถวนั้นนะ
ไปไหมแม่เดี๋ยวแม่เงินเดือนออกแม่เลี้ยง
ไม่เอาอ่ะ อ่าได้ถ้าแม่เลี้ยงไป
มูลไลนะ
ถ้าแม่เลี้ยงอะไปแต่ถ้าไปเสียตังค์ไม่ไป
เออ เอออยู่บ้านเถอะลูกนั่งชอเลี้ยวเฮียงที่บ้านเถอะลูกนั่งชอเลี้ยวเฮียงตรงริมระเบียงแล้วเราก็ชักว่าวไปเลยลูกไปนะคะ
ไปเวลาหมดแล้วนี่
นี่นะคะกระชายขาวตาบีจีนะคะคุณผู้ชมขานะคะอ่ะบำรุงสุขภาพของคุณให้แข็งแรงด้วยกระชายขาวตาบีจีค่ะ
ครับวันนี้เลยหนึ่งกระปุกนะฮะราคากระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่วันนี้มีโปรพิเศษเลยซื้อห้ากระปุกราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจโทรได้เลยครับเบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หกนะครับหรือที่แลสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ โค้ดมุมขวาหน้าจอได้เลยครับ
อ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ